ช่วงเย็นค่ะ พระปฏิบัติธรรม สวดมนต์ เดินจงกรม ณ วัดบ้านปราสาท อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วัดหลวงพ่อแช่มค่ะ ตอนนี้พระปฏิบัติธรรมภาคฤดูร้อนเดินจงกรมค่ะ รอบ อุโบสถณ วัดบ้านปราสาท จังหวัด บุรีรัมย์ อากาศไม่ร้อน ลมพัด อากาศไม่ค่อยร้อน บรรยากาศดี เดินดีๆจ้า เดินดีๆเณร โอ้ยลม พายุเข้าแล้วจ้า ฝนตก อะไร
ช่วยช่วยคนไทยคือคุณลองของตรงยุบตรงตะบกเลย
อะไร กระเทย ใหญ่ไหม
ใหญ่